ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกครั้งนะครับณัฐพลนะครับ จากรายการ YLG TFEX Daily นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาอยู่กันในประเด็นเรื่องของกนง.นะครับ เมื่อวานก็เราก็ทราบผลกันไปแล้วนะครับ ว่ามติคณะกรรมการมีมติ 5-2 เสียงนะครับ ในการคงดอกเบี้ยไว้ที่ 1.5% ต่อปีนะครับ จะส่งผลอย่างไรต่อเรื่องของค่าเงินบาทและการลงทุนทองคำนะครับในประเทศไทยนะครับเราติดตามกันได้นะครับ ครับก็เข้าประเด็นเลยนะครับ ประเด็นที่คณะกรรมการเขาพิจารณานะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจปี 68 และปี 69 นะครับ มีแนวโน้มที่ จะขยายตัวชะลอลงนะครับ ใกล้เคียงกับที่ประเมินไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผลจากเรื่องของมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับ ขณะที่การท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ก็ชะลอตัวลงไปด้วยนะครับ และอาจจะมีการทยอยฟื้นตัวในระยะข้างหน้านะครับสำหรับอัตราเงินเฟ้อนะครับ ทั่วไปตอนนี้ของไทยเราต้องบอกว่าลดลงมาต่ำนะครับ จากที่ประเมินไว้ในหมวดพลังงานอาหารสดยังคงเป็นตัวเลขสำคัญนะครับ แต่เรายังมีความเสี่ยงด้านเขาเรียกว่าความเสี่ยงด้านเงินฝืดนะครับ อยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ สะท้อนจากราคาสินค้าและบริการที่ยังไม่ได้ปรับตัวลงในวงกว้างนะครับ อันนี้เราก็ต้องติดตามเงินเฟ้อต่อไปในอนาคตนะครับ ส่วนคณะกรรมการนะครับ ก็ยังเห็นว่านโยบายการเงินนะครับ ควรอยู่ในระดับที่ผ่อนคลายนะครับ เพื่อเอื้อต่อการฟื้นเศรษฐกิจนะครับ ซึ่ง แบงก์ชาตินะครับ ก็คงมองว่ากระสุนนะครับที่มีจำกัดแล้วในเพื่อในการ ทางนโยบายทางการเงินนะครับ ตอนนี้อาจจะต้องใช้อย่างระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ซึ่งการประชุมกนง.นะครับ ยังมีการประชุมในอีกเดือนธันวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่ครั้งหน้าเนี่ยครับอาจจะมีโอกาสเกิดการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายได้นะครับ ผมจะพาไปดูว่าปัจจุบันเนี่ยครับเงินเฟ้อของไทยเราครับอยู่ที่ระดับใดนะครับ จากข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปครับปรับลดลงจากกลุ่มอาหารสดและพลังงานนะครับ แต่ว่า Core PCE หรือพื้นฐานนะครับ เรายังอยู่ในระดับที่ อยู่มากกว่าศูนย์นะครับก็ดูจากอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับ โดยคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติในปี 69 หรือ 70 นะครับ ก็ที่จะประมาณการเงินเฟ้อไว้ แล้วก็ปรับดอกเบี้ยนโยบายให้สอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อนะครับ เราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ในยุคโควิดนะครับ เงินเฟ้อไทยเราอะขึ้นปรับตัวสูงขึ้นไปเกือบแตะ 6-7% นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆลดลงตาม ตัว พลังงานนะครับ ก่อนหน้านั้นราคาพลังงานปรับขึ้นไปสูงขึ้นมากนะครับ แล้วแนวโน้มหลังจากนี้ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 65 ลงมา เราก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันดิบนะครับในดูไบครับค่อยๆ ปรับตัวลดลงนะครับ เป็นราคาเฉลี่ยนะครับ ซึ่งเกิดจากเรื่องของ อุปทานน้ำมันโลกที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเขาก็เร่งผลิตน้ำมันโลกเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ราคานะครับค่อยๆ ปรับตัวลง แล้วก็ทำให้กดดันเงินเฟ้อน้อยลงนะครับ ซึ่งตอนนี้เงินเฟ้อไทยเรา 6 เดือนนะครับ ก็ออกมาต่ำกว่าคาดอยู่แล้วนะครับ ทำให้ตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้ตัวเลขของ ที่สามารถปรับลดนโยบายของทางการเงินได้นะครับ สำหรับเรื่องของนโยบายการเงินนะครับ ที่อยู่ในผลคลายนะครับ ของไทยเราปีนี้เราลดมาแล้วทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ แล้วก็คงดอกเบี้ยไว้ 1 ครั้งนะครับ เราจะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ย real rate ที่แท้จริงนะครับ อัตราดอกเบี้ย real rate คืออะไร real rate ก็คืออัตราดอกเบี้ย แท้จริงนะครับ ที่คำนวณจากอัตราดอกเบี้ยนโยบายลบด้วยอัตราเงินเฟ้อที่คาดการณ์นะครับ เราจะเห็นว่าเส้นประสีเขียวนะครับ ก็คือตัว real rate ที่แท้จริงเรานะครับ ปัจจุบันเราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.5% นะครับ คาดการณ์เงินเฟ้อนะครับ ตอนนี้ real rate จริงๆ เราติดลบนะครับณเดือนกรกฎาคมปี 68 จากข้อมูลของแบงก์ชาตินะครับ เนื่องจากตัวเงินเฟ้อเราลดลงมาต่ำนะครับ ทำให้อัตราเงินเฟ้อเราติดลบนะครับ ส่วนเราจะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายเมื่อเทียบกับไทยกับต่างประเทศนะครับ เราอยู่ที่ 1.5% อเมริกาตอนนี้อยู่ที่ 4.1 ถึง 4.25 นะครับ ของเราอะครับยังค่อนข้างต่ำกว่าต่างประเทศเยอะนะครับ แปลว่า โอกาสที่เรา จะใช้นโยบายทางการเงินนะครับ ก็อาจจะมีจำกัด ลงนะครับ ทางแบงก์ชาติเขาก็ต้องใช้ นโยบายทางการเงินที่รัดกุมขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องเผื่อกระสุนไว้ในกรณีที่ฟื้นเศรษฐกิจไม่ได้นะครับ เพื่อเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ การลดดอกเบี้ยก็เหมือนกันที่เรา เพิ่มนะครับในการที่จะให้คนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับ การบริโภคในประเทศนะครับ ครับ ก็ในส่วนของดอกเบี้ยนะครับเฟดนะครับ เราก็เข้าดาวไปเลยครับ ตอนนี้เหลืออีก 20 วันนะครับ เรา จะมีการประชุม FOMC นะครับในวันที่ 29 เดือน ตุลาคมนะครับ ซึ่งตอนนี้ใน CME Watch นะครับ ได้มี คาดการณ์ไว้แล้วนะครับ ว่าครั้งนี้นะครับมีโอกาสถึง 92% นะครับที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลงมา 25 basis point นะครับมาอยู่ในช่วงที่ดอกเบี้ย 3.75 ถึง 4% นะครับ และในครั้งถัดไปนะครับในเดือน ธันวาคมนะครับของประชุม FOMC ครั้งถัดไปก็ยังมองถึง 77% นะครับที่จะลดอีก 25 basis point นะครับ แต่อันนี้เราก็ต้อง สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจที่เกิด government shutdown ในอเมริกานะครับทำให้ ของ เฟดนะครับไม่สามารถที่จะทราบข้อมูลตัวเลขของอัตราการว่างงานอัตราการจ้างงานนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เราอาจจะต้องติดตามต่อนะครับ ว่าครั้งนี้เฟดเขาจะปรับลด อัตราดอกเบี้ยได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าข้อมูลถ้าเกิดเฟดมีข้อมูลไม่เพียงพอ มีโอกาสที่เขาอาจจะคงดอกเบี้ยได้ ถ้าเกิดว่าเฟดคงดอกเบี้ยจะกระทบอะไรต่อค่าเงินนะครับ ก็ จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นะครับกลับมาแข็งค่านะครับ แล้วก็อาจจะกดดันให้ ค่าเงินใน คู่ USD ไทยบาทหรือบาทบ้านเรานะครับ กลับมาอ่อนค่าได้นะครับในระยะสั้น ซึ่ง นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอพาไปดูกราฟนิดนึงนะครับ ค่าเงินบาทเมื่อวานหลังจากกนง.คงอัตราดอกเบี้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนะครับ ค่าเงินบาทหลังจากที่กนง.มีมติคงดอกเบี้ยนะครับ ค่าเงินบาทระยะสั้นนะครับ ตอนบ่าย2 โมงของเมื่อวานเนี่ยนะครับ ดูกราฟกันนะครับ เมื่อวานตอนสักบ่าย 2นะครับ ค่าเงินบาทเรามีปรับแข็งค่าลงมาระยะสั้นนะครับ แล้วก็ rebound กลับนะครับ เนื่องด้วยจากว่าปัจจัยทางเรื่องของ ต่างประเทศนะครับ ทั้งเรื่องของดอลลาร์ที่อยู่ใน โทนแข็งค่านะครับทำให้บาทเราเนี่ยครับ กลับมาแข็งค่าระยะสั้นได้แค่เพียงระยะสั้น และหลังจากนั้นก็ rebound ขึ้นไปอ่อนค่าต่อนะครับ ทั้งค่าเงินดอลลาร์และก็ค่าเงินเยนที่อ่อนค่านะครับทำให้ปัจจัยต่างประเทศตอนนี้ยัง ส่งผลต่อค่าเงินบาทมากกว่าเรื่องของการ ลดคงอัตราดอกเบี้ยของนโยบายทางการเงินของประเทศไทยนะครับ เรามาดูแนวโน้มก่อนนะครับ ว่าค่าเงินบาทเรายังมีโอกาสน่าลงทุนหรือไม่นะครับ เรามาดูกันที่ USD ไทยบาท Future นะครับ จะเห็นว่าแนวรับนะครับ เมื่อวานลงมาถึงแนวรับที่เรามองไว้นะครับ แถวบริเวณ 32.2 ถึง 32.25 นะครับ เป้าในการที่มองก็คือยังมองเป็น long position นะครับ มองว่าค่าเงินบาทอาจจะอ่อนค่ากลับไปอยู่ที่ในกรอบ 32.4 ถึง 32.6 นะครับ ถ้าเกิดเป็นราคา Future นะครับ เรายังให้แนวต้านไว้ที่ 32.48 นะครับ เมื่อวานยังอ่อนค่าไปไม่ถึงนะครับ อันนี้ยังให้โฮสถานะที่เราเข้า long position ไว้เมื่อวานนะครับ เราไปปิดทำกำไรที่ 32.48 ในราคา Future นะครับ มองว่าระยะสั้นเนี่ยครับ แนวต้านตรงนี้ครับ 32.48 มีนัยสำคัญ เพราะว่าเคยเป็น high เดิม แล้วย่อปรับตัวย่อลงมาตลอด หลังจากนั้นค่าเงินบาทเราก็กลับมาอ่อนค่านะครับ ตามปัจจัยพื้นฐานของ ตัวดอลลาร์ที่แข็งค่าด้วยนะครับ อีกผลกระทบหนึ่งของเรื่องของตัว ทองคำนะครับ ทองคำ เมื่อเช้านะครับก็มีเรื่องของ มีเรื่องของ อเมริกานะครับของ ตัว บูมเบิร์กนะครับได้ลงข่าวว่าทรัมป์นะครับประกาศเฟส1นะครับแผนสันติภาพระหว่างกาซาโดยอิสราเอลกับ ฮามาสนะครับเห็นพ้องในการ หยุดยิงแล้วก็ปล่อยตัวประกันนะครับอันนี้ก็คือคาดว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับการถอนทหารในอิสราเอลไปยังเส้นทางที่ตกลงร่วมกันเนี่ยก็จะเกิดสันติภาพที่ยั่งยืนนะครับทำให้ตัวทองคำนะครับเมื่อเช้ามีการปรับตัวลดลงมานะครับอยู่ในระดับที่ 4,000 ดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับก็คือปรับตัวย่อลงมานะครับและหลังจากนั้นก็เกิดการ rebound กลับขึ้นไปแสดงว่า เขาเรียกว่า demand ในทองคำยังมีนะครับยังมองว่า ความไม่สงบหรือว่า เหตุปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์หรือ เรื่องของ government shutdown เนี่ย คนยังไม่มีความเชื่อมั่นในเรื่องของการถือ ดอลลาร์หรือว่า มาซื้อในสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับก็คือคนก็ยังมี demand มาซื้อทองนะครับก็ทองคำก็ rebound กลับจากบริเวณ 4,000 เหรียญขึ้นมาตอนนี้ก็คือ 4,040 ดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับยังมองว่าหากราคาทองคำนะครับ มีการปรับฐานไปและยังมีแรงซื้อกลับเนี่ยครับยังมองว่าโอกาสที่ทองคำจะพุ่งขึ้นต่อได้นะครับทั้งที่ตอนนี้นะครับก็มีทั้ง Goldman Sachs นะครับแล้วก็ตัว อีกหลายๆสถาบันนะครับออกมาปรับเป้านะครับทองคำในปีนี้และปีหน้านะขึ้นไปถึง 4,900 เหรียญกับ 4,500 เหรียญนะครับโดยที่ เจ้าแรกนะครับ ก็คือ Goldman Sachs นะครับมองว่าทองคำนะครับในปีหน้านะครับถึงปี 2026 นะครับอาจจะขึ้นไปได้ถึง 4,900 เหรียญนะครับต่อทรอยออนนะครับสำหรับ Julius Baer นะครับก็ออกมาให้เป้าที่ 4,500 เหรียญนะครับ ใน 3-5 ปีข้างหน้านะครับโอกาสที่ราคาทองคำจะขึ้นไปได้นะครับ มาดูกราฟทองคำกันนะครับสำหรับท่านที่ลงทุนนะครับว่า สามารถลงทุนใน future นะครับใช้ตัว GO นะครับ Z25 นะครับตอนนี้ลงทุนเหมือนเราซื้อตัวราคาตัว spot เลยนะครับก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเงินบาทด้วยนะครับสำหรับการลงทุนใน Gold Online Future นะครับ ตัวนี้นะครับเรายังมองว่าทองคำนะครับอาจจะขึ้นไป test high เดิมนะครับราคา GO Z25 นะครับ ขึ้นไปถึง 4,100 เหรียญนะครับก็เป็นโอกาสที่ราคาย่อลงมาในการเข้าซื้อนะครับอันนี้เราก็ยังมองเป้าไปที่ 4,100 นะครับที่ราคา GO Z25 นะครับผม แต่ ก็จะมีอีกสินทรัพย์หนึ่งที่ผม ได้ ให้แนวโน้มมาตลอดนะก็คือเรื่องของ silver นะครับก็ยังเป็น ม้ามืดนะครับตอนนี้ก็คือเมื่อวานที่เรามองกันคือ Silver นะครับขึ้นไปที่ test high ใหม่นะครับที่ 49.5 นะครับก็สำหรับท่านใดที่ลงทุนตามผมไปที่ให้ call Silver Future ไปเมื่อวันก่อนนะครับก็ถึงเป้าทำกำไรไปที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้เราก็ยังมองว่า Silver ก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับมองแนวย่อรับใหม่นะครับที่ 48.21 ในราคา Silver Online Future Series Z25 นะครับที่ 48.2 นะครับและเป้านะครับในการทำกำไรนะครับรอบนี้ขึ้นไปขายที่ high เดิมนะครับ 49.40 และ 50.60 นะครับยังมองว่า Silver กับทองคำเนี่ยครับ ยังเป็นสินทรัพย์ ปลอดภัยนะครับที่นักลงทุนตอนนี้นะครับให้ความสนใจในการลงทุนเป็นอย่างมากนะครับ โอเคครับเนี่ยก็จะเห็นว่าแนวโน้มของทองคำและ silver นะครับเป็นในรูปแบบเดียวกันเลยครับเป็น upside ต่อเนื่องนะครับมีการปรับฐานลงมาและ rebound กลับได้ตลอดนะครับรอบนี้ก็เห็นจากเส้นสีเหลืองที่ผมเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับมีการปรับย่อลงมาและก็ไม่เคยหลุดเส้น trend line เลยนะครับย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับก็ยังมองเป้านะครับ silver ถ้าเกิดเป็นตอนนี้เป็นUBS เนี่ยครับหรือว่า สถาน ยังมองเป้าไปที่52ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เจ้าอื่นๆ ครับสำหรับ ในลงทุน การลงทุนใน USD Future นะครับอันนี้ถ้าเกิดทุกคนยังไม่รู้ว่าทำไมมันถึงน่าสนใจนะครับก็หนึ่งก็คือ USD ไทยบาท Future เนี่ยที่ลงทุนในตลาด TFEX เนี่ยครับสามารถใช้เป็นเครื่องป้องกันความเสี่ยงจากอัตรา แลกเปลี่ยนของสกุลเงิน ดอลลาร์สหรัฐได้นะครับเมื่อเทียบเท่ากับ เงินบาทนะครับทั้งนี้ก็สามารถสำหรับผู้ประกอบการนะครับใช้ในการ hedging เรื่องของ ส่งออกหรือว่าผู้ที่นำเข้าได้นะครับแล้วก็ใช้ในเครื่องมือในการสร้างโอกาสทำกำไรในช่วงตลาดที่มีความผันผวนของค่าเงินนะครับแล้วก็ใช้เงินลงทุน เริ่มต้นแค่ 10% ของมูลค่าสัญญาเอง1สัญญาของ USD ไทยบาทนะครับเทียบเท่ากับเราซื้อดอลลาร์ 1,000 ดอลลาร์เองนะครับเราใช้วางหลักประกันแค่ 10% เหมือนตอนนี้เราก็วางหลักประกันต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับก็สามารถ ซื้อดอลลาร์ 1,000 ดอลลาร์ได้แล้วนะครับ การคิดกำไรขาดทุนเป็นเงินบาทนะครับไม่ต้องส่งมอบนะครับแลกเปลี่ยนสกุลเงินให้วุ่นวายนะครับซื้อขายผ่านระบบที่มาตรฐานและก็มีกฎหมายคุ้มครองนะครับซึ่งสามารถลงทุนได้ผ่านตลาด TFEX นั่นเองนะครับ ส่วน future นะครับที่เราให้ แนวโน้มมาตลอดนะครับ Silver Online Future นะครับก็เหมาะนะครับสำหรับคนที่จังหวะที่จะซื้อขายทองนะครับแต่ว่าทองราคาสูงนะครับมองหาโอกาสใหม่นะครับในสินค้าโภคภัณฑ์ก็เป็นตัวGold Online Future เป็น Silver Online Future นะครับเป็นอีก product หนึ่งนะครับที่สามารถให้เปิดให้นักลงทุนทุกท่านนะครับเข้ามาลงทุนได้นะครับสำหรับสินค้า Silver Online Future อะไรที่น่าสนใจเพราะว่าหนึ่งก็คือเราไม่ต้องเสีย VAT 7% เหมือนการซื้อ Silver ที่เป็นบาร์นะครับหรือเป็นแท่งนะครับกำไรก็คือเต็มเม็ดเต็มหน่วยไปได้เลยนะครับไม่ต้องเก็บโลหะมีค่าอีกไม่ต้องกังวลเรื่องสถานที่ในการเก็บค่าใช้จ่ายในการดูแลนะครับเงินลงทุนน้อยกว่าใช้แค่ 10% จากมูลค่าจริงนะครับ2ก็คือ ชำระราคาเป็นเงินสดนะครับอันนี้ก็ไม่ต้อง วุ่นวายในการส่งมอบโลหะมีค่าหรือว่าต้องส่งมอบ silver ให้วุ่นวายนะครับแล้วก็อ้างอิงราคาตลาดโดยตรงเลยครับไม่มีผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนนะครับผม ก็สำหรับนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะครับลงทุน silver หรือว่าค่าเงินบาทนะครับก็สามารถติดตามหรือว่าเข้ามาสอบถามได้ที่Line Official ของ YLG Future นะครับ @ นะครับ YLG Future เติม S นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้ผมแนะนำสินค้าตัวใดเพิ่มเติมก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับยังไงในวันถัดไปนะครับผมจะเข้ามาอธิบายหรือว่าแนะนำสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ สำหรับวันนี้ยังไงขอฝากนะครับโปรโมชั่นนะครับของ YLG นะครับตอนนี้ สำหรับค่าลูกค้าที่สนใจเปิดบัญชี TFEX หรือบัญชีอนุพันธ์นะครับรับค่าคอมมิชชั่นพิเศษนะครับส่วนลด 80% จากราคาเต็มนะครับสำหรับลูกค้าที่เทรดผ่านอินเทอร์เน็ต trading นะครับก็จากลิงก์หรือว่า add ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ